สวัสดีครับ มาพบกับผมในเกม Castle Clash แล้วนะครับผม ครับ วันนี้ผมจะมา แนะนำกิจกรรมใหม่ๆครับ หลังที่เซิร์ฟเวอร์ประกาศปิดแบบ กระทันหันเนาะ โดยที่ผมเองผมก็ยังไม่รู้ข่าวนี้เลยเนาะโอเค อันดับแรกเรามา Daily Sign In กันก่อนนะครับผม กด Sign In ไปครับ Sign In แล้วก็มารับของฟรี 50% เหมือนเดิมนะครับผม ครับ จากนั้นนะฮะเราก็เริ่มมาดู อีเวนต์แรกกันเลยนะครับผม ให้เข้ามาที่หน้าเพจอีเวนต์นะครับ ต้องบอกว่าอีเวนต์ก็ มันกระชั้นชิดเกินนะครับ บางอีเวนต์เนี่ยผมอาจจะ เก็บ ของทำอีเวนต์นี่ต้องบอกว่าไม่ทันเลยดีกว่านะครับผม เพราะว่ามัน พอแบบมันมีกิจกรรมตีเหมืองเนี่ยครับเพิ่งจะตีเหมืองไปเองนะฮะ แล้วก็มาตีเหมืองอีกแล้วแบบอารมณ์แบบว่า เพชรยังหาไม่ทันนะครับ ก็เลย ไม่รู้จะทำอีเวนต์นี้ต่อยังไงนะฮะ แต่เรามาดูกันครับผมว่าผมจะทำได้ไหมนะฮะ เปิดไปครับผม กิจกรรมนี้ก็ยังเหลืออีก10 วันเลยนะครับผม สำหรับ เขาตี้การ์ดนะฮะ ก็จะได้ของตามนี้เลยเนาะ ของดีๆงั้นเลยนะครับเนี่ย มีเปิดการ์ดฮีโร่ด้วยนะครับผม แล้วก็กิจกรรมตีมังกรตีฟรีวันละครั้งนะครับ ยังไงวันนี้ผมฟันธงว่าต้องได้ตีมังกรอย่างแน่นอนนะครับ Carnival Cake นะครับผม ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็คือให้เราใช้แกมนั่นเอง มาดู quest ต่อไปเลยนะครับThunder God Gift นะครับ ก็แนะนำให้กดฟรีไปเลย 1 ครั้งนะครับ ถ้าจะใช้ครั้งต่อไปต้องซื้อนะครับผม นี่ครับ ซื้อครั้งละ100นะฮะ ซื้อครั้งละแค่100จากนั้นไปดู quest ต่อไปเลยนะครับ quest หน้านี้ก็ ไม่มีอะไรนะครับ quest ต่อมาก็เป็น10 day นะครับผม ก็คือ จะมีกิจกรรมทั้งหมด 10 วันนะฮะ ให้เราล็อกอินทุกๆ 6 ชั่วโมงนะครับ นี่ผมล็อกอินไปก่อนครั้งหนึ่งนะฮะ ของรางวัลก็ตามช่องเลยนะครับผม ถ้าเกิดว่าเราล็อกอินครบ ของ ตามวันที่ตามช่องที่เขากำหนดนะครับ ก็คือจะได้ ของเป็นโบนัสด้านบนเลยเนาะ ถ้า 5 วันก็จะได้เจ้าไข่มังกร 12 วันได้เพชรนะครับผม แล้วก็ได้สูงสุดเป็นการ์ดเปิดฮีโร่นะฮะ ในตำนานเลยนั่นเอง แต่ต้องมาลุ้นเอานะครับ ว่าจะได้ตัวไหน นี่ครับ จะต้องรออีก 6 ชั่วโมงเนาะ เราก็รอไปครับ จากนั้นนะครับ มาดู อีเวนต์ต่อไปก็คือบอร์ดเกมนั่นเองนะฮะ กด go เข้าไปเลยนะครับ เขาจะให้เรากดถ่ายลูกเต๋าฟรี แค่เพียงวันละ1ครั้งนะครับผม มาวัดดวงกันครับว่าจะได้อะไรเนาะกดโกไปนะครับ จะได้เพชรหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหนะฮะ มันต้องอย่างนี้สิครับ ได้ถุง เจ้ามังกรนะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับ คุ้มมากเลยนะครับงวดที่แล้วผมได้ไอ้มังกรตัวนี้นะฮะมังกรตัวบินนะครับวันนี้ได้ไอ้เจ้าถุงมังกรตัวเดินก็ถือว่าเป็นรางวัลที่ดีนะฮะงวดนี้ เพราะว่างวดแรกได้ตรงนี้ไปนะฮะ ได้รูปไอ้จิ๊กซอว์เนี่ยแบบโอ้โหกากสุดๆนะครับผม ยังไม่ได้นะครับ เดี๋ยวไปดู อีเวนต์ต่อไปเลยนะครับผม ต่อมาเป็นอีเวนต์ Link Your IGG นะครับก็สำหรับทุกท่านท่านไหนนะครับที่ยังไม่ได้ ไป ลง Account นะครับ มันก็จะขึ้นเป็นลิงก์แล้วก็มีรูปกากบาทผิด แล้วยังไม่สามารถที่จะกดเคลมรับของได้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูของรางวัล เพื่อเป็นแรงจูงใจหน่อยดีกว่าเนาะเผื่อบางคนคิดอยากจะทำเลยนะฮะ ก็จะมีเพชร20นะครับ มีเปิดของอีก10ใบนะครับมีไข่มังกรด้วยนะมีเหรียญอีเวนต์อีก5เหรียญด้วยนะครับผมต้องถือว่าแจกเยอะเลยนะครับผมสำหรับ การ สมัครลิงก์ครั้งนี้นะครับผม ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าทำยังไงเนี่ยแล้วเดี๋ยวผมจะต้องเฉลยอย่างแน่นอนนะครับผมเราไปดูอีเวนต์ ต่อไปก่อนดีกว่าเนาะ ครับมาดูอีเวนต์ต่อเลยนะครับผม อันนี้เป็นการเปลี่ยน change เปลี่ยนสัตว์นะครับผม แต่ว่าผมคงไม่ได้เปลี่ยนเนาะเพราะมันใช้ เหรียญค่อนข้างที่จะสูงครับแล้วก็รางวัลที่จะได้มันไม่คุ้มค่าเลยนะครับดูดิครับ เปลี่ยน 10,000 เหรียญก็ ยังได้แค่นี้เองนะครับไม่คุ้มค่าเลยนะครับ นี่ครับกิจกรรมคนตีเหมืองนะฮะ ต้องบอกว่า กลับมาอีกแล้วนะครับแล้วก็วัน มีทั้งหมด2วันนะครับวันที่ อะไรกันนะ วันที่4กับวันที่5ป่าวะ อ๋อวันที่9กับวันที่10นะครับขออภัยนะครับ วันที่9กับวันที่10ต้องบอกว่า กลับมาไวนะครับเหมือนผมเพิ่งทำลงไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยนะฮะมันก็มาอีกแล้วนะแบบโอ้โหมัน คือเก็บไม่ทันนะอันนี้ปลูกพืชนะฮะ ก็อย่างที่ผมแจ้งให้ทราบเคยทำกิจกรรมนี้ไปแล้วเนาะก็คือใช้ เพชรครบ 2,000 แกรมก็สามารถร่วมกิจกรรมปลูกพืชได้นะฮะ ส่วนตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะฮะ อ๋ออันนี้ต้องเสียเงินในการร่วมสนุกเนาะ ต่อไปนะครับ เรามาดูที่หีบกันเลยนะครับผม หีบเรานะฮะก็รับฟรีก่อนด้านบนนะครับ กดฟรีไปครับ ก็จะสามารถกดฟรีได้ทุกวันเลยเนาะแต่จะได้ของรางวัลแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะฮะ เรามาดูกันดีกว่าครับมีอะไรมั่ง นี่ครับ สำหรับอีเวนต์ต่อไปในหีบก็จะมี Spin Gem and Win ก็คือ จะให้เรานี่นะฮะใช้เหรียญนะฮะ ไปใช้เพชรนะครับ ขอประทานโทษนะขอใช้เพชรก็คือใช้เพชรครบ300ก็จะได้เงินได้ทองครับกับมานาแล้วก็ ใช้เพชรครบ 2,500 ก็จะได้เหรียญนะฮะได้ค้อนเร่งเวลาในการตั้งฐาน 50 อันด้วยนะครับ แล้วก็เปิด ไอ้เจ้าพรีม อินเทเนียนะครับ อินไซเนียนะก็เพิ่มอีก 10 อันเลย เลเวลเท่าไหร่วะก่อนนะ ก็เลเวล 7 กับเลเวล 8 เลยนะ ก็ถือว่าโอเคครับ เอาไปรวมกันเป็นเลเวล 9 ได้นะฮะ มาดูต่อไปนะครับ เป็นช่อง gem pack นะฮะ ก็คือให้เรา ใช้แกมเพียง 1 แกมเนี่ยครับ แลกของเท่านี้เลย เพื่อนๆคิดว่าคุ้มไหมล่ะฮะ ถ้าคุ้มแล้วจัดไปเลยครับ เอาละคราวนี้เราก็ได้ของแล้วนะ ต้องบอกว่าได้แค่ครั้งเดียวนะครับผม มาดูกิจกรรมต่อไปครับ อันนี้เป็นกิจกรรมเติมเงินเนาะ ถ้าเติมครบ 600 แกมก็จะได้ประมาณนี้เลย รู้สึกว่าเหมือนไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เนาะ โอ้แต่มันได้3รอบเลยอ่ะเฮ้ย แต่รอบนี้คุ้มนะครับโอ้ได้ไอ้พลธนูด้วยนะฮะ เลือดเย็นเลือดเย็น อ๋อ โอเคอยู่นะครับ โอเคอยู่ครับผม ต่อไปเราก็มาดูรับของนะครับ กดรับฟรีไปก่อนครับผม ส่วนท่านไหนที่อยากจะดูโฆษณาก็สามารถกดคลิก แล้วดูโฆษณาเพื่อรับของฟรีอีกชิ้นหนึ่งได้เลยนะครับผม ครับ ต่อจากนี้ครับผมจะไปทำกิจกรรมนะฮะคนเหมืองนะตีเหมืองตีเหมืองนั่นเอง เราจะไปตีเหมืองนะฮะ อันดับแรกนะฮะเราต้องไปเอาแกมออกมาก่อนนะครับ เพราะว่า ผมก็มีแค่800นะครับ ไม่พอนะ ผมจะเอามาสัก 14,000เนาะ ต้องบอกว่า แกมมันหายากค่อนข้างที่จะล่อยหลอนะฮะ 14,000แล้วครับ 14,000ก็200 200 280นะฮะ 14,000 14,000 เป็น 15,000 นะครับตอนนี้ 15,000 ตอนนี้ผมเอาแกมออกมา 15,000 แล้วนะ เดี๋ยวผมรับเพิ่มอีก40โอเคครบ เป็น 15,122 นะครับ ตะกี้นี้ผมเพิ่ง รับเฟสที่เอา1แกมไปแลก800มาเนาะเดี๋ยวผมจะกดเพิ่มอีก โอเค ผมกดเพิ่มมาแล้วนะ กดลบเวทไปครับ เพื่อที่เราจะไปตีมังกรแล้วก็รับกล่อง ในเหมืองเนาะโอเคตอนนี้ผมก็มี 5,942 นะครับผม เอาละ ส่วนตอนนี้ผมก็ต้องหาว่าผมจะใช้แกมยังไงเนาะสักครู่นะครับ ครับ เพื่อนๆทุกท่านผมกลับมาแล้วนะครับ คือผมคิดว่าผมไม่รู้ผมจะใช้อะไรนะครับผมขอทำอะไรที่มันแบบ เพื่อนแบบผมยังไม่เคยทำมาก่อนดีกว่าเนาะเดี๋ยวผมจะไปทำอีเวนต์หนึ่งเนาะเป็นอีเวนต์ที่แบบผมไม่เคยทำมาก่อนเลย เป็น ก็คือ ทุบเอาค้อนทอทุบรับของไปเรื่อยๆเนาะ ผมจะทุบไปเลย10,000 อัน นะฮะ10,000นะผมทุบไปเลย10,000ผมบอกตรงๆผมไม่เคยทำมาก่อนเลยนะ กดมาเลย100กับ5 อัน ผมจะเริ่มทุบเลยนะฮะ ทุบค้อนไปเรื่อยๆนะเผื่อว่าจะฟุกได้แบบเจ้ามังกรนะก็คือเปิดได้ม่วงหกเหลี่ยมเนี่ยฮะ สามม่วงเนี่ยฮะได้แน่นอนนะครับผม มังกร เราไม่รู้ว่าจะมีดวงทางด้านนี้นะฮะเราทุบไปเรื่อยๆนะครับ ได้ ตอนนี้ก็เอา mailbox เต็มแล้วนะครับผมครบ60มันจะได้อะไรมั้งไหมเนี่ย โอ้ my god โอ้โหผมบอกว่าแบบ เห็นของแล้วเจ็บนะครับกับ10,000ที่เสียไปไม่ค่อยคุ้มนะฮะ ไม่เป็นไรเหลืออีก50นะฮะมันไม่เห็นมังกรเลยนะครับผม ไม่เห็นเงามังกรเลยอ่ะ โอ้ my god แล้วถ้าครบ ตีค้อนครบ อ๋อถ้าตีค้อนครบ 5,000 โอ้โห นี่ เพิ่งได้ 1,500 นะ ถ้าครบ 5,000 ก็จะรับ มังกรนะฮะ1 ถุงแล้วก็ผมบอกว่าไม่คุ้มนะฮะก็คือแค่นี้ก็น่าจะจบแล้วเนาะ mailbox full เอาผมลืมลบออกนะครับ ลบ mailbox ออกด้วย แล้วก็มาทุบกันต่อนะครับผม ดูแต่ละอย่าง เศร้าใจเลยผม เอาม่วงมาสิเอาม่วงมา ไม่มาเลยนะ เต็มไปกี่แล้ว15โอ้ my god หมดแล้วนะครับผมค้อนเรา ก็ใช้ไป10,000แล้วนะ ไม่มาเลยนะมังกรดูท่าทางจะยากจริงนะสำหรับ quest นี้ผมไม่เคยทำมาก่อนเลยนะ ก็เชื่อแล้วแหละครับก็ทำแล้วไม่คุ้ม โอเคครับไม่คุ้มจริงนะฮะไปหา quest อื่นทำดีกว่านะ เดี๋ยวผมมองหาอันอื่นก่อนนะฮะเหลือ 5,000 ผมจะใช้อะไรดี ครับเดี๋ยวผมจะมาลอง กับเจ้าตัวนี้เนาะ จะลองอัพมันไปเรื่อยๆดูนะครับ เผื่อเราจะมีโอกาสได้ ทำเขาสุ่ม skill เนาะเขาเรียกสุ่ม skill มันดีกว่าเนาะ ได้อยู่ไหมอ่ะโอ้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมต้องไปหา การ์ดวิญญาณในเจ้าตัวนี้เพิ่มแล้วแหละ ผมว่าน่าจะมีอยู่นะครับ การ์ดวิญญาณตัวนี้ การ์ดวิญญาณ น่าจะเป็นอันนี้ปะวะ อ่ะอันนี้นะครับผมจะเปิดสัก10 อันเนาะ จะได้เพิ่มอีก1ตัว10เราได้การ์ดวิญญาณครบแล้วนะครับผม ไปที่ฮีโร่นะครับมาระเบิดช่องสุดท้ายกันครับผม มันต้องได้สิ เอาละ อ่ะอัพต่อเลยนะครับ ดูท่าทางไอ้สีเขียวไอ้สีแดงนี่จะไม่พอนะฮะเนี่ย ไม่พอจริงด้วยนะครับ แต่ผมต้องไปเอาเพิ่มนะครับผมกดไปที่ warehouse นะฮะ มันจะเป็นรูปหน้าตาแบบก้อนสีแดงๆนะฮะ อ่ะ อันนี้นะฮะ ใช่ไหมเอ่ยอ่ะใช่นะครับ ก็เลือกที่ตัวขวานนี่เลยนะครับผมแล้วก็ กดที่โอเคคือเราจะเลือกได้เลยนะครับว่าเราจะเอา ก้อนวิญญาณของตัวไหนเนาะ ต่อจากนั้นเราก็ มาที่ตัวนี้นะฮะ อ๋อเราก็ระเบิดช่องครบแล้วเนาะ ผมก็จะทำการ อัพเลเวลไปก่อนนะครับ <laughs> มันต้องการที่ให้ผมอัพเพิ่มอีกแล้วแต่พอก่อนนะฮะเดี๋ยวผมจะมา refill ตัวนี้นะครับผม จะลอง refill สัก 5,000 เมื่อกี้เจ็บไปกับคอนมากเฮ้ยโอ้โห refill เสร็จปุ๊บได้100เลยนะฮะ แต่ผมว่าอยากจะได้สัก2ช่องอะไรอย่างเงี้ยฮะลองมาดูลองดูก่อนเนาะ แต่เสียดายเหมือนกันฮะกลัวครั้งต่อไปโอ้ได้เลยนะฮะหมดกัน ยังเหลืออีก 3,000 นะครับ งั้นผมเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันครับมี critical กับ SP เนาะโอเคแล้วนะ มีตัวอื่นอีกไหม ถ้าตัวนี้ล่ะครับถ้าตัวนี้อ๋อตัวนี้ทำไปแล้วนะครับ ก็จะมีตัวนี้ล่ะ ตัวนี้เราผมทำได้ไหมเอ่ย รู้สึกตัวนี้จะทำง่ายนะฮะ โอ้แต่ไม่มีเงามันเลยนะฮะ ไปหาเงามันได้จากไหนแป๊บนึงนะฮะ ผมยศเพิ่มอีกแล้วนะครับเนี่ยยศผมเพิ่มไปไกลแล้วนะฮะ 24,000 แล้วด้วย ผมไปหาใน warehouse ก่อนนะฮะ ก็มันน่าจะ อันไหนวะ มีไหมเอ่ย อ่ะมีนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้แหละครับ มันน่าจะสัก2ครั้งนะผมว่านะ เดี๋ยวผมจะเอาไว้400นะฮะ ก็คือ2ตัวนั่นเองนะฮะ จะไปอัพมัน เพื่อที่ผมจะได้ระเบิดพลังมันเนาะ คือผมไม่รู้จะเอาไปทำอะไรนะฮะ เพราะว่า ผมก็ทำ อะไรหลายๆอย่างจนสุดหมดแล้วนะฮะ หมายถึงสุดแบบ <laughs> ไม่รู้จะไปทำอะไร กลัวแบบจะฟุ่มเฟือยไปเปิดค้อนก็แบบเสียเงินไปเปล่าๆโดยที่ไม่ได้อะไรเลยนะฮะ แบบได้ของกากสุดๆไปเลยนะฮะ แบบโอ้โหเสียใจมากเลย ไม่รู้ว่าจะได้กากขนาดนี้นะฮะ โอ้งานเข้าแล้วนะครับ ต้องมีตัวนี้อีกนะฮะเนี่ย ผมจะไปหาจากไหนทีเนี้ย งงเลยนะฮะ จะมีพอหรือเปล่าเรา ยิ่งมีน้อยๆอยู่ด้วยนะฮะ อ๋อมีอยู่2มีอยู่แค่2ครั้งตะกี้นี่ผมเล่นเปิดตัวนี้ไปหมดแล้วนะฮะ เปิด2ครั้งก็ได้นะฮะ ก็ได้40 40 40เองอ่ะ ไม่พอแน่เลย แต่ต้องหาอย่างอื่นมาทำแล้วครับเนี่ย อีก 3,000 3,000 เอาอะไรดีวะ3,000 ระเบิดช่องนี้ก็ ไม่ได้เพราะว่าไม่พอ ก็ อัพได้แค่นิดหน่อยนะฮะ อ้าวหมดแล้วนะครับ หมดแล้วนะฮะเรา เดี๋ยวผมจะต้องหา <laughs> อะไรทำเลยนะฮะ 3,000 เพชรเลยนะ 3,000 เพชรทำอะไรดี ตัวนี้ก็ สุดไปแล้วนะฮะ ส่วนตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ก็ตัวใหม่นะ ยังไม่มีเลย ไม่มีตัวมันด้วยนะ แหม ไล่ตัวเล็กแป๊บนึงนะ ไอตัวเล็ก ไอตัวเล็ก อ๋อ ตัวเล็กยังไม่ทำเลยนะ ลองดูก่อนนะว่าได้ป่ะ อ้าวไม่มีการ์ดเลยนะ อ๋อมี3ใบนะฮะ แล้วจะมีตัวสีแดงไหมเนี่ย โอ้ไม่มีเหมือนกันนะฮะ ต้องบอกว่า ไม่มีเลยนะฮะ โอ้ ผมจะระเบิดช่อง พลังมาสักหน่อยนะฮะ ผมลืมบอกไปว่ามีนี่นะครับ กิจกรรม เปิดฮีโร่10 ครั้งนะฮะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเนาะ10 ครั้งเลย มันจะให้เราเลือก ฮีโร่แบบแค่ ประดับม่วงนี่นะฮะ ผมบอกว่า ก็ต้องเลือกเอานะฮะว่าเอาอะไร เอ้ย อันนี้น่าสนใจครับ มีโบกี้แมนกับแรดด้วยนะ เดี๋ยวผมจะทำการ save ไว้ก่อนนะฮะ save ไว้ save ไว้ save ไว้นะ แล้วก็เปิดต่อนะฮะ save เก็บไว้ก่อน ถ้าเราเปิดไปเรื่อยๆแล้วมันเกิดเปิดครบ 20 ครั้งแล้วนะครับ ไม่มีตัวไหนที่เราไม่ถูกใจเราก็เอาอันนั้นแหละครับ เปิดเรื่อยๆนะฮะ อย่างเลยนะฮะ โอ้โห ได้ตัวนี้ มันน่าดูตรงไหน ป่ะ ต่อนะครับ เหลืออีก 12 ครั้งนะฮะ โอ้นี่ได้ปืนด้วยนะฮะ สาวปืนที่ใช้เฮลิคอปเตอร์ช่วยต่อสู้นะฮะ ได้มานะฮะ ไม่มีตัวดีๆเลย ตะกี้นี่โบกี้แมนกับตัวแรกเนี่ย ผมว่าดูดีสุดแล้วแหละ ปีศาจนี่ก็ไม่เท่าไหร่นะฮะตอนเนี้ย ตัวนี้ก็ไม่เท่าไหร่นะครับ ไม่เก่งเท่าไหร่ สงสัยจะไม่มีอะไรดีนะ เดี๋ยวผมจะเอาไอ้โบกี้แมน ไอ้ตัวนี้ก็ถือว่าเก่งนะ ตัวนี้ใช้ได้เลย มันจะปล่อยเป็นแบบ ลูกไฟนะฮะ แต่ว่าเราสามารถหาได้จากไอ้ร้านขายของนะครับ มีนะฮะ มีขายเป็นตัวมันเลยนะฮะ ใช้แลก 60,000 นะฮะ โอ้ คุณป้าเนี่ยถือว่าใช้ได้นะฮะ มาแฮตมานะฮะ ใช้ได้เลย ก็คือแกจะปล่อยเป็นพลังลูกมือ ลูก มือแกครับไปข้างหน้า โอ้โห โจมตีแรงนะฮะ เหลือครั้งสุดท้ายครับ โอเค ไม่มีอะไรครับ ผมจะเอาไอ้ ตัวตะกี้นี้แล้วกันครับผม เนาะ ผมจะเอาชุดนี้ ถ้าเกิดสมมุติเราล็อกไว้แล้ว เราไม่ได้สักอย่างเลยนะ กลับมาที่เราล็อกอันบนนะ ลูกกระเป๋า แล้วก็กด ที่เรารับทั้งหมด กดที่รูปการ์ด หรือจะกดเป็นตัวฮีโร่เลยก็ได้นะฮะ ผมจะเลือกเป็นที่การ์ดนะครับ เพื่อที่จะได้เข้า warehouse เราเนาะ โอเค ต่อไปก็จะให้เราเสียตังค์แล้วนะครับ ไม่มีอะไรให้ผมทำแล้วก่อนนะ ผมขยายช่อง warehouse ก็ได้ฮะ ตอนนี้ warehouse ผมใกล้เต็มแล้วเนาะ ขยาย warehouse ไปแล้วกันฮะ 1 ครั้ง ได้ครั้งละ5ช่องนะฮะ 2 ครั้ง 3 ครั้งนะฮะ 4 5 โอเค ผมว่าโอเคแล้วแหละ เดี๋ยวผมจะไปทำการ ตีเหมืองกันนะครับผม เข้าที่รูปอีเวนต์เลยนะฮะ Carnival เราก็ได้นะฮะ Carnival โอ้ได้ถึงนี่เลยนะครับ เปิดแค่700นะฮะผมจะได้ Carnival เป็นกล่อง ไม่ใช่ดิดันเลเวล5เลยนะฮะก็คือเลเวล4ผมได้อยู่แล้วนะจะได้เลเวล5เลย แต่ผมไปเอาอีก700ดีกว่านะฮะ เปิด700ผมเอาเปิดช่องฮีโร่มั่งดีกว่านะเพราะว่ารู้สึกน้อย2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12โอเค12ครั้งแล้วนะฮะน่าจะ700พอดีนะครับ มาที่ Carnival นะฮะ โอ้ยังเหลืออีก100ฮะนับยังไงเนี่ยไม่ครบ <laughs> เรา เพิ่ม1เพิ่ม2น่าจะครบแล้วนะครับ กดมาที่ Carnival นะฮะ Carnival Cake เราต้องได้แน่นอนนะฮะ นี่ครับได้ครบเลยนะฮะ5เลเวลถึงเลเวล5เลยแต่เลเวล6นี่25,000เลยนะฮะไม่มีมากขนาดนั้นนะครับผม แค่นี้ก็พอใจแล้วนะครับเฮ้ยรู้สึกว่าจะได้ อ๋อได้หินสีแดงเพิ่มด้วยนะครับแต่เป็นเลเวล2นะ ไม่ใช่ตัวนั้นเลยนะฮะตัวนั้นใช้ไม่ได้นะฮะไม่มีตัวนั้น มาที่ขุดเหมืองนะฮะ มาทำกิจกรรมขุดเหมืองกันต่อเลยนะครับผม เล่น tier 5ไปเลยนะฮะ ยังไงตั้งกุญแจทองต้องมาแน่นะครับผม 15,000 ขนาดนี้ ไม่มาก็ใจร้ายเกินแล้วครับ กุญแจทองอุ้ยเหลือ10แล้วนะครับ มาแล้วนะครับผม โอเคมาตอนประมาณช่วง50นะครับกุญแจทองโผล่50พอดีนะ กดรับของไปนะครับ โอเค เท่านี้เราก็รับของเหมืองเสร็จแล้วนะครับ จากนั้นนะฮะ ให้เรามาที่หีบนะครับ มาที่Spin Gamble and Win นะครับผมช่องที่2กดรับไปเลยนะครับอ๋อช่องเต็มนะครับผม เดี๋ยวผมกดรับของในช่องใน mailbox ก่อนนะครับผม กดรับทั้งหมดเลยนะครับ โอ้โหต้องบอกว่าเยอะเยอะมากจริงๆนะครับเนี่ย ได้เหรียญอีเวนต์ด้วย10เหรียญด้วยนะฮะ แล้วก็ได้ ไอ้ไข่มังกรอีก106 206นะครับ ลบ mailbox ไปนะครับ ก็มาที่หีบนะครับ ช่องที่2นะฮะกดรับไปรัวๆเลยครับ จากนั้นนะฮะเดี๋ยวผมจะรับไข่มังกรเพิ่มนะ ที่บอลลูนนะครับ ต้องบอกว่ากิจกรรมนี้ก็เหลือแค่5วันสุดท้ายนะครับให้เพื่อนๆรีบทำเลยนะครับ ผมก็ต้องบอกว่ายังไม่ได้รับอะไรเลยนะฮะ <laughs> ไม่มีเวลาทำนะฮะ รับแล้วก็จะอยู่ช่อง mailbox ให้มากดรับเลยนะฮะ โอเค จากนั้นนะฮะเรามาทำการกระทืบมังกรครับผม <laughs> มาที่เจ้ามังกรนะครับ มังกร แล้วก็มากดบวกที่ไข่นะครับ 200 200หลายนะฮะ จะเอา275พอ รัวๆไปเลยนะฮะ รัว โอ้โห นี่โลบล็อกเต็มนะครับ มาที่กลับไปที่ผมจะกลับไปที่เมนบล็อกก่อนนะครับ โอ้โหได้เยอะมากเลยครับเนี่ยแค่ตีแค่270นี่ไม่ถึง270ดีนะครับได้ของแบบ เต็มช่องเลยนะครับผม กดรับทั้งหมดไปเลยนะครับ โอ้ผมได้มังกรเพิ่มมาอีก40นะครับได้ถุงแดงแล้วก็ได้ถุงม่วงด้วยนะฮะ มาวัดดวงกันครับผมว่าผมจะได้อะไรเนาะถุงแดงถุงม่วงนะฮะ โอเค คุ้มมากนะครับผมมังกรตอนนี้มังกรผมน่าจะ ได้ไปถึง เท่าไหร่นะเดี๋ยวผมดูก่อนนะ มังกรผมได้ไป134นะครับผม อู้ขาดอีกแค่66เลยนะฮะผมก็จะ ได้มังกรแล้วนะครับ แล้วก็ได้เจ้า skin ใหม่มาด้วยนะครับผม มากดใช้ skin ใหม่ไปนะแม้กระทั่งตัวมันยังไม่มีก็ช่างเถอะนะฮะ <laughs> ครับ ต่อไปเราก็ มาทำการ นะฮะ โอ้ทำการอะไรวะ <laughs> สักครู่นะครับ เปิดฮะผมลืมไปว่าผมจะเปิดนี่ให้ดูเนาะเปิดถุงแดง ถุงแดงถุงม่วง ถุงแดงโชคดี โชคดีหรือเปล่าไม่รู้นะเปิดไปครับ อ๋อช่วงนี้ไม่มานะมังกรไม่มาแต่ว่าอันนี้ต้องมาแน่นอนนะ เป็นการ์ดวิญญาณมังกรนั่นเองนะฮะผลวิญญาณมังกร โอ้เปิดได้11อัน แล้วก็จะมีมังกรแบบตัวยืนนะฮะ อันนี้ตัวแดงนะฮะตัวสีแดง โอ้ได้53โอ้แต่ก็ได้เยอะอยู่นะฮะ53นะฮะ อันนี้ได้เป็นเลเวล2นะก็จะเริ่มต้นแต่10 15 20 50 8 80 100นะฮะ ผมว่าครั้งนี้ผมต้องได้100แน่เลยนะฮะ โอ้โหได้20นะครับผมหมดกัน จะได้ทั้ง100นะฮะ ก็ น่าจะไม่มีอะไรเนาะ สำหรับ EP นี้น่าจะหมดแล้วนะผมเปิดจนหมดอีเวนต์ก็ครบ หมดทุกอย่างแล้วนะครับ ครับผมสำหรับ EP นี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้เนาะสำหรับของแจกฟรีใน Castle clash นะครับผม แต่ถ้าเกิดมีกิจกรรมอะไรมาอัปเดตใหม่ๆเดี๋ยวผมจะ รีบอัพคลิปลงให้เพื่อนๆได้ดูก่อนใครเลยเนาะว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างนะฮะ ก็ให้เพื่อนๆเน้นมุ่งไปเล่นไปทางเก็บอีเวนต์นะฮะแล้วก็เก็บเจ้าบอลลูนนี้ให้ครบนะครับ ก็น่าจะได้ของเยอะพอสมควรแล้วนะครับผม ครับส่วนวันนี้ก็ผมก็ขอตัวลาไปแค่นี้ก่อนนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้รับทราบคลิปใหม่ๆของผมก่อนใครเลยนะครับผม สวัสดีครับ